เป็ดน้อยผู้กล้าหาญ ณ หมู่บ้านเล็กๆ ริมสระน้ำใหญ่มีเป็ดน้อยตัวหนึ่งชื่อว่า ปุ๊กลุก ปุ๊กลุกเป็นเป็ดที่ขี้อายไม่ค่อยพูดกับใคร และมักจะเดินตามหลังพี่ๆเพราะกลัวจะทำอะไรผิดพลาด ทุกวันปุ๊กลุกจะเดินต่อแต่ตามแม่เป็ดและพี่น้องไปหากินแถวสนามแต่ลึกๆแล้วปุ๊กลุกใฝ่ฝัน อยากเป็นเป็ดที่กล้าหาญเหมือนพ่อเป็ดที่เคยช่วยลูกเป็ดตกน้ำเมื่อปีก่อน วันหนึ่ง ระหว่างที่ฝูงเป็ดกำลังเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานท้องฟ้าก็มืดครึ้มและเสียงฟ้าร้องก็ดังขึ้น เปรี้ยงงง พายุกำลังจะมา แม่เป็ดรีบบอกลูกๆ ว่า รีบกลับเข้ารังเร็วลูก ทุกตัวรีบเดินกลับขึ้นฝั่งยกเว้นลูกเป็ดน้อยตัวหนึ่งชื่อว่านิ่มๆ ที่พลาดตกลงไปในแอ่งน้ำข้างทาง ซึ่งลึกและเต็มไปด้วยโคลน นิ่มๆร้องให้เสียงดัง ช่วยด้วยยอยอ ช่วยนิ่มๆด้วย แต่ทุกคนต่างตกใจ และไม่รู้จะทำอย่างไรพายุเริ่มแรงขึ้นฝนตกหนักลงทุกทีไม่มีใครกล้าลงไปช่วย ยกเว้นปุ๊กลุก หัวใจของปุ๊กลุกเต้นแรงแต่เขานึกถึงความฝันในใจว่าอยากเป็นเป็ดกล้าหาญ เราต้องช่วยนิ่มๆให้ได้ ปุ๊กลุกคิดแล้วกระโจนลงไปในแอ่งน้ำอย่างไม่ลังเล เขาว่ายน้ำฝ่าคลื่นเล็กๆไปถึงตัวนิ่มๆ และใช้ปีกดันนิ่มๆขึ้นมายังขอบแอ่งน้ำจนในที่สุด ทั้งสองตัวก็กลับขึ้นฝั่งได้อย่างปลอดภัย แม่เป็ดและพี่น้องต่างพากันร้องดีใจ เย้ปุ๊กลุกเก่งมาก จากวันนั้นทุกตัวต่างมองปุ๊กลุกในมุมใหม่ ไม่ใช่แค่เป็ดขี้อายอีกต่อไปแต่เป็นเป็ดน้อยผู้กล้าหาญที่กล้าทำในสิ่งที่ถูกต้องแม้จะกลัว ข้อคิดจากนิทาน ความกล้าหาญไม่ใช่การไม่กลัวอะไรเลยแต่คือการกล้าที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้องแม้จะกลัวก็ตาม